ชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงเดือนสิงหาคมนะคะ ดวงชะตาคุณจะเป็นเช่นไรนะคะ ก็ลองเข้ามารับชมรับฟังได้นะคะ ชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ช่วงนี้คุณจะเดินทางบ่อยนะคะ หรือว่าร้อนที่ร้อนทางจะมีเหตุให้ต้องโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ ที่อยู่อาศัยที่หลับที่นอน หรือมีเหตุให้คุณหลับนอนสองที่อยู่สองที่ไปไปมามาหลายที่หลายจังหวัดก็ว่าได้นะคะ หรือจะแปลว่าชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้คุณจะเก็บเนื้อเก็บตัวก็ได้นะคะ หรือคุณจะเป็นช่วงที่คุณมีโรคส่วนตัวสูงนะคะ หรือว่าเป็นช่วงที่คุณนั้น จะมีเวลาให้กับตัวเองมากขึ้น หรือว่าโฟกัสไปที่ตัวเองมากขึ้นนะคะ โฟกัสในเรื่องของชีวิต โฟกัสที่ตัวเองทบทวนตัวเองมากขึ้น มีเวลาให้กับตัวเองมากขึ้น กลับมาดูแลตัวเองมากขึ้นก็ว่าได้ ต่อมาดวงชะตาในเรื่องของเงิน เงินช่วงนี้เป็นช่วงที่จะเก็บเงินเก็บทองไม่อยู่นะคะ เมื่อไรที่คุณมีเงินจะมีสิ่งมาริดรอนบั่นทอนทรัพย์ทางการเงินให้ต้องเสียออกไป หรือคุณจะมีรายจ่ายมากขึ้น หรือมันมีเรื่องให้จับจ่ายใช้สอยอยู่ตลอดเวลาก็ว่าได้ หรือจะแปลอย่างหนึ่งว่าจะมีเหตุให้คุณบริหารจัดการทางการเงินผิดพลาดได้นะคะ หรือว่ามีความเสียหายในเรื่องของรายได้ รายได้บางอย่างที่เคยหาได้เนี่ยมันมีเหตุให้ต้องลดน้อยถอยลงไป หรือบริหารจัดการทางการเงินผิดพลาด ในช่วงหนึ่งเกิดขึ้นได้ ในช่วงเดือนสิงหาคม การเงินอาจจะติดติดขัดขัดหรือว่าขาดสภาพคล่องอยู่บ้างนะคะ แล้วก็ดวงชะตาเนี่ยยังโชว์มาอีกว่า ถ้าท่านใดในเรื่องของความรักท่านที่มีคู่จะมีปัญหาหรือมีเรื่องให้ขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งกับคู่ของคนรักมากขึ้น หรือคนรักคุณเจ็บไข้ได้ป่วยคนรักคุณสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงนะคะ หรือจะแปลว่าในเรื่องของการดำเนินชีวิตคู่เนี่ยมักมีอุปสรรคมีปัญหา หรือมีหรือคู่ของคุณเนี่ยจะนำความเดือดร้อนมาให้นะคะ ชีวิตคู่ไม่ราบรื่นไม่ราบเรียบเท่าที่ควร มีปากเสียงกับคู่ของคนรักบ่อย หรือคู่นำปัญหาสร้างปัญหามาให้ หรือคู่สร้างปัญหาหนี้สินบางอย่างมาให้กับเจ้าชะตาได้ คนมีคู่เนี่ยยังจะแปลว่าเป็นช่วงที่คุณเนี่ย จะทะเลาะกันนะคะ หรือมีปากเสียงกันครั้งใหญ่ก็ว่าได้นะคะ หรือจะแปลว่าจะมีเหตุให้ต้องยุติความสัมพันธ์หรือหรือว่าพัดภาคเลิกราหย่าร้างกันเกิดขึ้นได้ ไม่ทางตรงก็ทางอ้อม ไม่เช่นนั้นก็ ถ้ายังใช้ชีวิตหรือยังอยู่ด้วยกันไปเนี่ยก็จะมีปัญหามีเรื่องให้เป็นไฟสุมขอนนะคะ มีสิ่งมา ยุยงให้ทะเลาะเบาะแว้งในเรื่องความรักมีรักก่อทุกข์สำหรับคนโสดเนี่ยจะแปลว่าเป็นช่วงที่คนโสดนั้น ยังไม่เหมาะที่จะมีรัก ถ้ามีรักในช่วงนี้คุณจะเป็นตัวเลือก หรือคนที่คุณคุยอยู่เขาไม่ได้คบหาคุณเพียงคนเดียวเกิดขึ้นได้ หรือเป็นช่วงที่คุณจะมีความเดือดร้อนจากคนที่คบหัว คนที่คุยนะคะ คนที่คุยเนี่ยจะเข้ามาหวังผลประโยชน์ของคุณ ไม่ได้ไม่ได้ หวังมาเพื่อที่จะใช้ความจริงใจกับคุณนะคะ ในด้านของความรักยังไม่ค่อยดีนัก เป็นไปได้คนโสดให้โฟกัสในเรื่องอื่นจะดีกว่า ต่อมาเรื่องงานก็จะแปลว่าคุณจะเป็นที่รักใคร่ของผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านาย หรือผู้หลักผู้ใหญ่จะส่งเสริมช่วยเหลือในเรื่องของงานนะคะ ผลงานบางอย่างของคุณเป็นที่ชื่นชอบนิยมชมชอบ หรือทำอะไรเกี่ยวกับงานจะมีเครดิตมีความน่าเชื่อถือมากเป็นพิเศษนะคะ หรือท่านที่ทำงานต่างประเทศเนี่ยก็มีโอกาสดีๆเกี่ยวกับงานต่างประเทศนะคะ การงานที่ทำอยู่ดำเนินอยู่จะขยับขยาย ขยายตัวไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ดวงจะบอกอีกว่าการงานช่วงนี้นะคะ ต้องระวังในเรื่องของ การทำงาน ผิดพลาดหรืองานบางอย่างมันเสียหายเกิดขึ้นได้ จะมีเหตุให้งานที่ทำหรืองานที่รับผิดชอบบางอย่างบางงานไม่ราบรื่น หรือมีเหตุให้คุณนั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายทางการงานครั้งใหญ่ก็ได้ เช่นมีเหตุให้ต้องย้ายงาน ย้ายที่ทำงาน ย้ายที่นั่งที่ทำงาน ย้ายออฟฟิศ ย้ายสำนักงานต่างๆเกิดขึ้น ไม่เช่นนั้นเนี่ยมันจะแปลว่า ถ้าไม่ย้ายไม่เปลี่ยนนะคะ งานอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้น แต่ถ้ามีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ยงานจะดีขึ้น นะคะ จะเป็นการแก้เคล็ดดวงชะตาเกิดขึ้นได้ ย้ายสถานที่ทำงาน ย้ายที่นั่ง ย้ายออฟฟิศอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะคะ ถ้ายังอยู่ที่เดิมก็มีโอกาสมีปัญหามีเรื่องเหนื่อยใจเกี่ยวกับงาน แต่ใดๆก็ตามเรื่องงานคุณจะ มีงานคู่ขนานเกิดขึ้นนะคะ หรือว่ายังได้รับการอุปการะอุปการะจากผู้หลักผู้ใหญ่ แล้วก็ยังมีเครดิตมีความน่าเชื่อถือทางการงาน ทำการสิ่งใดเกี่ยวกับงาน ยังมีคนให้ให้คนมีคนให้คำปรึกษา นะคะ เกิดขึ้นได้ด้วย แล้วก็ในช่วงนี้เนี่ยนะคะ ให้ระวังญาติผู้ใหญ่เจ็บป่วยนะคะ หรือว่ามีปัญหากับญาติผู้ใหญ่บางคนเกิดขึ้นได้ หรือญาติพี่น้องบางคนเนี่ยเข้ามาและนำความเดือดร้อนมาให้กับคุณได้ด้วยเช่นกัน สำหรับท่านที่สนใจดูดวงส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์มาดูได้นะคะ เป็นการพยากรณ์โดยใช้วันเดือนปีเกิด เวลาเกิดแต่ในคลิปนี้เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมนะคะ ส่วนท่านใดที่มีปัญหาในเรื่องของผิวหน้านะคะ อยากจะดูแลหน้า วันนี้ก็มามีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งเป็นครีมบำรุงหน้านะคะ ก็ใช้ได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ เป็นแบรนด์อุณาโรม อุณาโรมเนี่ยเป็นสัญลักษณ์กลางหน้าผากของพระพุทธเจ้านะคะ ซึ่งเป็นเครื่องหมายแห่งความโชคดี ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ ก็เลยนำนำสัญลักษณ์อุณาโรมมาเป็นชื่อแบรนด์นี้นะคะ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยในตัวสรรพคุณแบรนด์เนี่ยนะคะยังมีสารสกัดมากกว่าเจ็ดชนิดนะคะ หลักๆเนี่ยจะเป็นว่านสมุนไพรไทยอยู่ห้าตัวนะคะก็จะเป็นหนึ่งเลยว่านหางจระเข้ ในด้านของความเชื่อว่านหางเนี่ยจะมีพลังในการปกป้องคุ้มครองภัยแคล้วคลาดปลอดภัย นะคะแล้วก็ว่านหางจระเข้ในตัวนี้ยังมีสรรพคุณในเรื่องของ รักษาความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้านะคะหรือกระตุ้น หรือฟื้นฟูผลัดเซลล์ผิว เก่าออกไปแล้วก็กระตุ้นเซลล์ผิวใหม่ขึ้นมานะคะ รวมถึงว่านหางยังมีวิตามิน เอ วิตามิน ซี วิตามิน อี ด้วย ที่เป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระ ว่านตัวที่สองจะเป็นว่านนางคำว่านนางคำตัวนี้นะคะก็ด้านความเชื่อจะเสริมในเรื่องของเสน่ห์นิยม เสริมความงามปกป้องสิ่งที่ไม่ดีแล้วก็ยังดึงดูดโชคลาภ ว่านนางคำสรรพคุณของเขาเนี่ยจะลดริ้วรอยเพิ่มความกระจ่างใสแล้วก็ลดกระลดฝ้าได้ ว่านตัวที่สามจะเป็นว่านสาวหลง ว่านสาวหลงเนี่ยนะคะก็เชื่อกันว่าว่านตัวนี้จะเสริมเสน่ห์ เสริมความรักดึงดูดความสนใจและความเมตตาจากผู้คนรอบข้าง ส่วนสรรพคุณของว่านสาวหลงเนี่ย จะลดการอักเสบการระคายเคืองของผิวทำให้ดูให้ผิวหน้าดูแลอ่อนเยาว์มากขึ้นนะคะ ว่านตัวที่สี่จะเป็นว่านทองพันช่าง ทองพันช่างเนี่ยนะคะว่านตัวนี้มีพลังในการป้องกันภัยเสริมดวงชะตาช่วยช่วยให้ผู้ที่ใช้เนี่ยสามารถที่จะ ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามานะคะหรือว่ามีความเจริญรุ่งเรืองเกิดขึ้นได้นะ ว่านทองพันช่างเนี่ยสรรพคุณเนี่ยก็มีสารสกัดที่ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและอีลาสตินในผิวทำให้ผิวกระชับและดูเรียบเนียนมากขึ้นนะคะส่วนว่านตัวที่ห้าจะเป็นไผ่นะคะเป็น ว่านไผ่ตัวนี้จะเป็น ในเรื่องของการดึงดูดความโชคดีความเป็นสิริมงคลดึงดูดความสำเร็จและโชคลาภไพรเนี่ยมีสรรพคุณในการลดอาการอักเสบลดอาการบวมแดงของ นะคะของผิวหน้าบรรเทาอาการ แพ้หรือบรรเทาการระคายเคืองได้นะคะ และยังประกอบด้วยสรรพคุณในด้านอื่นๆด้วยเช่นกุหลาบมอสตา shea butter แล้วก็อะโวคาโดนะคะซึ่งกุหลาบมอสตาเนี่ยก็คือเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักความเมตตา สรรพคุณของเขาแน่นอนว่าทำให้ผิวคงความนุ่มชุ่มชื้นอยู่สม่ำเสมอป้องกันผิวจากการสูญเสียน้ำนะคะส่วน shea butter เนี่ยมีคุณสมบัติในการบำรุงผิวอย่างล้ำลึกทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้น เรียบเนียนลดริ้วรอยได้ shea butter เป็นสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์และความเจริญรุ่งเรืองนะคะต่อมาอะโวคาโดนั้นจะมีวิตามิน อี นะคะและกรดไขมันที่ดีช่วยบำรุงให้ผิวเรียบเนียน แล้วก็ลดการอักเสบของผิวอะโวคาโดเนี่ยเป็นสัญลักษณ์แห่งความสุขความมั่นคงนะคะเสริมความ ความสมดุลของชีวิตเกิดขึ้นได้นะคะ ครีมบำรุงหน้าอุณาโลมนะคะ ไม่เพียงแค่ครีมบำรุงผิว ยังอุดมไปด้วยสารสกัดว่านของไทยและพืชสมุนไพรที่มีประโยชน์สูงสุดนะคะ ส่วนในด้านความเชื่อแน่นอนมีแต่สิ่งดีๆ ดูดดึงดูดสิ่งดีดึงดูดโชคลาภเมตตามหานิยมได้ด้วยเช่นกัน ใครสนใจก็แอดไลน์มาสั่งซื้อได้นะคะ ก็จะเป็น เนี่ยค่ะ แอดไลน์มาสั่งซื้อได้นะคะ หลักๆแล้วมีประมาณนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ